สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน SK ชัวสาขาบางบัวทองค่ะ และวันนี้นะคะพี่จี๊ดอยากจะมาแนะนำรถเก๋งนะคะ ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งของนิสสันของเรานะคะ นั่นก็คือเจ้านิสสัน ALMERA VL Sportech คันที่อยู่ข้างๆพี่จี๊ดนี่เองนะคะ ราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ 675,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ จะมีค่าสีเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ และก็รถรุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับขุมพลังนะคะที่เครื่องยนต์นะคะ 1,000 เทอร์โบ 100 แรงม้าค่ะ ให้ความประหยัดนะคะอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ และก็วันนี้นะคะพี่จี๊ดจะมาพาลูกค้านะคะของพี่จี๊ดมาชมนะคะว่า ALMERA Sportech เนี่ยมีความแตกต่างกับ ALMERA รุ่นอื่นๆอย่างไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถกันนะคะ ด้านหน้าตัวรถของเราจะเป็นกระจังหน้าแบบ V Motion นะคะ มาพร้อมด้วยการตกแต่งนะคะที่เป็นรูปตะข่ายนะคะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตัวโครเมียมสีเงินนะคะ ซึ่งจะให้ความสวยงามกับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ และตรงนี้นะคะของเราจะมีโลโก้นิสสันนะคะ โลโก้นิสสันตัวนี้นะคะจะฝังด้วยตัวเรดาร์นะคะ จะช่วยในเรื่องของเตือนก่อนการชนแล้วก็ ช่วยเบรกก่อนการชนนะคะ อันนี้จะดีมากๆเลยค่ะ และพร้อมทั้งกันชนหน้านะให้มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับตกแต่งด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มาที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟนะคะ ไฟหน้ารถขนาดใหญ่นะคะ เป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ Daytime นะคะ Signature Light และยังไม่พอค่ะ รถรุ่นนี้เราจะให้ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED เช่นกันนะคะ แต่ก็ให้ ตกแต่งครอบไฟนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ให้ความสวยงามกับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูที่ด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างเราเริ่มจากล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กรุ่นนี้เราจะให้เป็นตัว two-tone นะคะ ด้านเงานะคะ แล้วก็พ่นสีเทาด้านในนะคะ ขนาดนะคะของล้อแม็กอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ มาพร้อมยาง 195 นะคะ อันนี้ก็จะทำให้รถนะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ในรุ่นนี้เราจะให้ความแตกต่างนะคะ จะให้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ และก็พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นแบบ LED แล้วนะคะ รถรุ่นนี้ของเราจะมีกล้องรอบคัน 360 นะคะ ก็จะมาพร้อมตำแหน่งติดกล้องนะคะ ที่กระจกมองข้างซ้ายขวาด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนที่มือจับนะคะ เราก็จะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่ารถรุ่นนี้จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจเปิด แต่เรากดปุ่มตัวสีดำที่มือจับแบบนี้ก็เปิดรถได้เช่นกันค่ะ มาดูที่ด้านท้ายตัวรถกันค่ะ ด้านท้ายตัวรถเริ่มจากไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย LED นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบทับทิมนะคะ เวลาลูกค้าเบรกนะคะ ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านฝากระโปรงท้ายนะคะ เราก็จะมีสปอยเลอร์แนบมากับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และยังมีสัญลักษณ์คำว่า Sportech นะคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีเงินตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนกันชนหลังนะคะ กันชนหลังนี้จะออกแบบดีไซน์มาใหม่นะคะ จะเป็นกันชนหลังขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ เป็นกันชนหลังที่หล่อติดกับตัวสเกิร์ตเลยนะคะ จะมีการตกแต่งด้วยสีดำนะคะ แล้วก็ลูกเล่นด้วยตัวสีบรอนซ์เงินแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะคะ สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้ขนาด ไซส์กลางอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะ ประมาณ 3 ลูก อันนี้สบายมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันค่ะ มาดูที่ภายในตัวรถกันนะคะ ภายในตัวรถของ Nissan Almera คันนี้นะคะ ก็มาที่พวงมาลัยก่อนนะคะ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถจับกระชับมือนะคะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะมีปุ่ม control เครื่องเสียงนะคะ เราก็ control ที่ตัวพวงมาลัยได้เลย ไม่ต้องไปเอื้อมมือที่วิทยุนะคะ ส่วนด้านขวาก็จะมีปุ่มนะคะ สั่งงานด้วยเสียงแล้วก็มีการรับโทรศัพท์แบบ hands-free ด้วย เดี๋ยวเรามาดูที่วิทยุกันบ้างค่ะ วิทยุรุ่นนี้จะเป็นขนาด 8 นิ้ว touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะคะ รวมถึงตัว แอร์ของเรานะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ที่เป็นอัตโนมัตินะคะ เป็นแบบอุณหภูมิแบบบ้านนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้อันนี้เลยคอนโซลเกียร์นะคะของเรานะคะ ก็จะมีปุ่มสตาร์ทแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีปุ่มจุดชาร์จนะคะ USB นะคะ แล้วก็จะมีเต้าที่เสียบนะคะสำหรับเพิ่มจะชาร์จแบตเตอรี่ เราก็สามารถมีเต้าเสียบตรงนี้ได้นะคะ ลูกค้า และยังไม่พอค่ะ ในตัวที่พักเท้าแขนนะคะ ก็ยังมีตัว ที่เสียบ USB อย่างนี้เช่นกันอีกจุดหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย มาดูที่เบาะนั่งนะคะ เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังพิเศษนะคะ ที่ออกแบบมาระบายความร้อนอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ในเรื่องของงานฝีหนังของเขานะคะ ที่ทำมาจากโรงงานก็เนียบเช่นกันค่ะ มาดูที่นั่งนะคะ ตอนหลังของผู้ขับขี่นะคะ ก็จะให้ความกว้างขวางนะคะ แล้วก็นั่งสบายนะคะ เป็นเบาะหนังเช่นกันค่ะ ส่วนตัว ที่จุดชาร์จก็ยังเพิ่มอีก 1 จุดนะคะ ตรงคอนโซลกลางแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้า ได้ชมตัวรถทั้งภายในและภายนอกของเจ้า Nissan ALMERA VL Sportech กันไปหมดแล้วนะคะ พี่จี๊ดนะคะมาฝากกับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะใช้งานนะคะพี่จี๊ดแนะนำเลยว่าเจ้า Nissan ALMERA Sportech คันนี้นะคะ สามารถตอบโจทย์นะคะ ให้กับลูกค้าได้หลายๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความประหยัดนะคะ และก็ขุมพลังที่ให้การขับขี่สนุกสนานนะคะ และถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อหาพี่จี๊ดได้ตามเบอร์โทรนะคะ 0954579559 นะคะ หรือลูกค้าอยากจะโทรมาสอบถามโปรโมชั่นนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ